สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีของเข้ามาใหม่นะคะก็เข้ามาเยอะเลยนะมีทั้งหมด3แบบนะคะคลิปนี้นะคะราคาไม่เกิน50บาทนะคะนี่เลยไม่เกิน50บาทแน่นอนนะ แต่ว่ามีเกิน50บาทก็คือเป็นไคลแม็กของเรานะคะเจ้าตัวนี้เลยเป็นของ iBloom นะคะคือของแท้แน่นอนแล้วก็เป็นมือหนึ่งด้วยนะคะใครได้เจ้าตัวนี้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะนี่เลยนะ สินค้าราคาถูกนะคะเหมาะสำหรับคนที่จะนำไปขายนะคะมีราคาส่งให้ทุกชิ้นนะคะ10ชิ้นขึ้นไปจะได้ราคาส่งเลยนะคะ นี่เลยนะ10ชิ้นขึ้นไปได้ราคาส่งนะคะ แล้วสินค้านะคะน้องม้านะคะโดยเฉพาะน้องม้าโพนี่นะน้องม้าโพนี่นะคะเป็นของหลุดโรงงานนะคะอาจจะมีตำหนินะคะเป็นแบนบ้างหรือไม่ก็เป็นรอยแคกนะคะตามนี้นะคะ นี่นะคะขนาดของน้องเขานะเนี่ยก็จะเป็นรอยกดทับนะคะของที่มาจากโรงงานนะคะที่เขาแบบทับทับทับกันอย่างนี้นะคะก็เลยจะเป็นรอยนะคะแบบนี้เลยน้องมีลายเส้นนะคะเป็นของแท้แน่นอนนะคะ น้องม้านะคะเป็นของแบรนด์ว้าวโพนี่นะคะนี่เลย เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะแล้วก็กลิ่นหอมด้วยถ้าเทียบกับฝ่ามือคือน้องใหญ่มากๆนะคะนี่นะชิ้นละ35บาท3ชิ้น100บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจน้องนะคะคือสีสันสดใสมากนะคะนี่ มีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นนะคะ10ชิ้นขึ้นไปมีราคาส่งนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ3ชิ้น100บาทนะคะชิ้นเดียว50ชิ้นเดียว35บาทนะคะขออภัยด้วยนะนี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องหนูนะคะเป็น สินค้าที่นำเข้ามาใหม่นะคะน้องหนูเป็นมือหนึ่งนะคะเน้นนะว่ามือหนึ่งนะแต่อาจจะมีเป็นรอยกดทับบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่เลยเนื้อดีนุ่มสโลมากนะคะ อันนี้จะเป็นตัวน้องหนูนะคะจะมีลายเส้นตรงนี้นะคะเป็นแบรนด์โอไฮโอนะคะ นี่ คือเนื้อน้องดีมากนะคะแนะนำเลยนะ เนื้อกำลังดีเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะราคา40บาทเท่านั้นนะคะ40บาทนะ มีราคาส่งให้นะคะ10ชิ้นขึ้นไปได้ราคาส่งนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากนำไปขายนะคะอันนี้คือของพี่เองนะพี่จะบีบให้ดูนะคะ นี่เลยชิ้นละ40บาทนะคะ นี่เลยนะ40บาท3ชิ้น120นะคะ3ชิ้น120นะแพ็กเกจนะคะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แพ็กเกจคือถือว่าไม่ยับมากเลยนะคะไม่ยับเลยแหละ ยังติดแน่นเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นละ40บาทนะคะ3ชิ้น120นะนี่นะคะสนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยน้องม้าน้ำนะคะ ม้าน้ำนะคะเป็นแบรนด์ของพี่จอมมี่นะคะกับ Make in Japan นะคะนี่เลย นี่นะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ50 บาทเท่านั้นนะคะชิ้นละ50 บาทเท่านั้นนะ นี่นะคะจะเป็นงาน อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะน้องมีเป็นสีมุกนะคะเป็นสีมุกเลยนะ เนื้อดีนุ่ม slow มากแล้วก็ texture คืองานดีมากนะคะ บีบให้ดู slow มากแล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะชิ้นละ50 บาทเท่านั้นนะคะมีราคาส่งให้นะคะ10 ชิ้นขึ้นไปจะมีราคาส่งให้นะคะเหมาะสำหรับคนที่นำไปขายต่อนะคะแล้วก็แพ็กเกจนะคะคือใหม่มากใหม่มากๆนะคะนี่เลย ติดแน่นเหมือนเดิมนะคะนี่มีมาเยอะนะคะมีมา แบบละ40 ชิ้นนะคะ40-50 ชิ้นเลยนะ นี่นะคะ น้องหนูก็มีมาเยอะนะคะ บีบน้องหนูให้ดูอีกทีหนึ่ง สโลมากนะคะแล้วก็น้องม้านะน้องม้าก็ชิ้นละ35 3 ชิ้น100นะคะ สโลมาก นี่เลย แล้วก็มาถึงไคลแม็กของเรานะคะ ไคลแม็กก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะเป็น ขนมปังแผ่นนะคะมินิของไอบูมนะมีกลิ่นเป็นกลิ่นขององุ่นนะคะนี่เลยเป็นใหม่มือหนึ่งนะคะเป็นของมือหนึ่งนะคะ นี่จะมีลายเส้นมีลายเส้นแหละแต่ว่ามองไม่เห็นไม่เคยแกะออกมาเลยนะคะ อุ๊ยขออภัยค่ะ เห็นความสโลว์ไหมนี่นะคะน้องจะเป็นน่าจะเป็นตัวแพนด้ามั้งนะ ชิ้นนี้นะคะจากราคาที่เขาขายกันหน้า IG หรืออะไรเงี้ย ประมาณ200กว่าบาทมั้งไม่แน่ใจนะคะแต่ว่า พี่จะขายแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ100 บาทเท่านั้นนะ ให้แค่คนเดียวนะคะพร้อมโอนก็100 บาท นี่นะ100 บาทนะคะยังไม่รวมส่งนะคะราคาทุกชิ้นไม่รวมส่งนะนี่นะคะ100 บาทนะคะให้คน ใครทักมาก่อนก็ได้ก่อนเลยนะคะ100 บาทสนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็รับโอนธนาคารนะคะกับรับโอน wallet นะคะ นี่เลยรทบ30 บาท EMS 50 บาทบวกเพิ่มตามน้ำหนักนะคะนี่นะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย